สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็ตอนนี้นะครับทางเกมได้มีกิจกรรมนะครับ Happy Birthday นะเออ Birthday นะ ก็คือเป็นครบรอบนะครับครบรอบวันเกิดของคุกกี้กล้าหาญนะครับ ก็เป็น login นะครับด้วยกันทั้งหมดนะฮะอ่า login ด้วยกันทั้งหมด หก วันนะครับหกวัน วันที่วันแรกก็จะได้ หนึ่งพัน เพชรวันสอง หนึ่งพัน เพชรวันที่ สาม จะได้ skin ของอ่าช็อกชิปนะครับแล้วก็อีก หนึ่งพัน เพชรนะครับวันที่ สี่ กับวันที่ ห้า อีก หนึ่งพัน เพชรแล้วก็วันที่ หก จะได้เป็น skin กล้าหาญแล้วก็จะได้เป็น หนึ่งพัน ลูกบาศก์นะครับอย่าลืมมา login กันนะครับมีเวลาเหลือเวลาอีกประมาณ เก้า วันนะครับเนาะอย่าลืมนะอันนี้เป็นเพชรฟรีก็ประมาณกี่กี่พันเลยอะตรงนี้ประมาณ ห้าพัน เพชรเลยนะโหเยอะนะ ห้าพัน เพชรนะฮะ เออมันมันก็เยอะนะครับแต่ไปสุ่มจริงๆก็แป๊บเดียวหมดนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง อ่าขออนุญาตสักครู่ดูเพชรอ่ารับเพชรสักครู่หนึ่งอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสมบัตินะครับว่าเออสมบัติผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องปั้นไปทางไหนนะครับหรือว่าผู้เล่นที่มีของแล้วเนี่ยอันไหนที่ควรที่จะทำอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันแบบละเอียดเจาะลึกเลยนะครับก็ผมนะครับได้มีโอกาสมาเริ่มเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับซึ่ง ไอ ดี ใหม่ตอนเนี้ยมันเป็น ไอ ดี น่าจะเป็น ไอ ดี หนึ่งแหละคือคือจริงๆแล้วมันคือ ไอ ดี น้องหนึ่งนั่นแหละแต่น้องหนึ่งตอนแรกอะที่มีเพชรเสนนะผมขายไปแล้วเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีเวลานะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับคือถ้า ไอ ดี นั้นผมไม่ได้ขายไปป่านนี้เนี่ยจะปั้นลิจีแม็กให้ทุกคนได้เห็นแล้วแต่ผมขายไปแล้วนะครับก็เลยมาเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเลยตั้งชื่อว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรตอนนั้นก็ตั้งมั่วไปก่อนนะครับก็จะมาจริงจัง ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี น้อง Nueng GTC เวอร์ชันสองนะก็คือรอบที่สองนั่นเองนะครับก็คือผมได้เล่นมาแล้วคือ ต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่เออที่ ไอ ดี นั้นตอนนั้นผมไม่มีเวลาจริงๆมันแบบช่วงม หก ใกล้สอบไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับเลยต้องเอาหลังไว้ก่อนนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับตัวละครมี แปดสิบเอ็ด ตัวนะครับแต่ก็ของน้อยมากนะครับไม่เยอะเลยนะครับหลักๆเนี่ย ไอ ดี ใหม่ที่ผมมีของก็คือจะได้จากเนื้อเรื่องทางนั้นเลยนะครับจะเนื้อเรื่องล้วนๆแล้วก็จะมีลิ้นจี่เนี่ยที่ผมเอาเพชรไปใช้เพื่อเอา point ไปแลกนะครับแต่ก็ยังได้แค่เวลสิบนะครับก็ยังยังวิ่งได้อยู่แต่ก็ไม่โหดมากนะครับก็เนี่ยอย่างตัวละคร max ด้วยกันเนี่ยทั้งหมดเอ่อเจ็ดตัวเนี่ยได้จากเนื้อเรื่องนะครับสัตว์เลี้ยงที่ max ทั้งหมดเอ่อเจ็ดตัวก็ได้จากเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับน่าจะ max เหมือนกันเนี่ยนะฮะได้จากเนื้อเรื่องทางนั้นเลย max จากเนื้อเรื่องนะครับส่วนดวงตาลิ้นจี่นี่ผมเอาเพชรไปสุ่มหาจน max นะครับอ่าสมบัติก็ max ก็ได้จากเนื้อเรื่องทางนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่า สมบัติเนี่ยมันอะไรยังไงต้องอะไรยังไงนะครับ อันนี้ผมขอพูดในมุมผู้เล่นใหม่ก่อนนะครับ ผู้เล่นใหม่เดี๋ยวค่อยไป ไอ ดี หลักเดี๋ยวผมจะย้ายไปอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ก็คือผู้เล่นใหม่นะครับ ผมขอพูดเลยนะครับว่าสิ่งแรกที่ควรทำนะครับ มีคนทักมาถามผมว่าเออว่า จะเล่นอะไรยังไงดีนะครับ ผมบอกคำเดียวเลยนะครับ ว่าผู้เล่นใหม่นะครับ สิ่งแรกที่ควรทำเลยนะครับ คือมาเล่นเนื้อเรื่องนะครับ ย้ำนะฮะผู้เล่นทุกคนนะครับที่เริ่มสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ หรือกลับมาเล่นนะครับ ถ้ายังไม่ได้เคลียร์เนื้อเรื่องเนี่ยมาเคลียร์เนื้อเรื่องให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกดาวยิ่งดีนะครับเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเคลียร์ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับเนี่ยมาเคลียร์นะครับ ยิ่งเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องการผจญภัยของคุกกี้กล้าหาญเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่าจะแจกตัวละคร max นะครับนี่เลยเห็นไหมจะแจกตัวละคร max นะครับไอ้พวกเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมก็ได้ตัวละคร max จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วผมขอพูดเลยนะครับอตอนที่ทางเกมแจกตัวละคร max มาเนี่ยจะมีเงินแถมมาด้วยนะครับ อย่าเอาเงินตรงนั้นไปใช้เล่นนะ เอาเงินไปอัพตัวละครให้ max นะครับ เพราะว่าผมเห็นแบบบางคนเนี่ยนะเออทักผมมานะครับว่าเอ้ยผมก็งงว่าทำไมเขาถึงยังปั้นตัวละคร อันนี้ไม่ตันเอ้ยนี่ผมไม่ได้ว่านะ แต่ในมุมผมอ่ะก็คือเออเขาถ่ายมาให้ผมดูนะ เอ้ยผมอ่ะเขาอาจจะยังเล่นเนื้อเรื่องเคลียร์ไม่หมดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเคลียร์เนื้อเรื่องให้ได้ดาวเยอะๆไว้นะครับ แล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปปั้นตัวละครให้ max นะครับ ตัวละครเนื้อเรื่องเนี่ยปั้นให้ max ทุกตัวเลยนะครับ ถึงบางตัวมันจะไม่เก่งแต่ปั้นเอามาเอาไว้มาเล่นก่อน เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่มีตัวละครเล่นเพราะฉะนั้นต้องทำตัวละคร max ไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะสำหรับผมนะ อันนี้ไม่ได้พูดเรื่องสมบัติแล้วอ่ะโอเคนะครับ อันนี้ขอย้ำไว้นะครับ ว่ามาเล่นเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องแจกคุกกี้แล้วก็สมบัติด้วยนะครับมา เดี๋ยวมาพูดถึงสมบัติกันเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี เล่นใหม่นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องสมบัตินะครับ ถ้าหลายคนเนี่ยถามผมนะ บางคนถามว่าสมบัติกับคุกกี้เนี่ยอันไหนจำเป็นกว่ากันนะ ถ้าถ้าในมุมผมอ่ะผมตอบว่ามันจำเป็นทั้งสองอย่างมีด้วยกันเนี่ยคือดีนะครับ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆนะครับ อันไหนสำคัญที่สุดก็คือจะเป็นคุกกี้กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเอา max ไว้ก่อน ส่วนสมบัติไว้ที่หลังได้นะครับ สมบัติค่อยทำก็ได้ แต่มันก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสมบัติเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นมากเราอ่ะ ค่อยไปปั้นดีๆ รอบๆเดียวให้มันจบ แต่เออคุกกี้กับสัตว์เลี้ยงมันอาจจะมาบ่อย เราจะต้องปั้นบ่อยหน่อยนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาพูดที่สมบัตินะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ สมบัติที่ดีเลยนะครับ ผมแนะนำเป็นสมบัติแจกเลยนะครับเนี่ยอย่างถั่วลันเตานะครับ ที่ทางเกมแจก max ก็อัพให้ max ไปนะครับเนี่ยสมบัติหนังสติ๊กก็ดีนะครับเปลือกหอยก็ดีนะครับหมีน้ำแข็งเนี่ยโคตรดีเลยนะครับ ยิ่งเป็นด่าน Breakout นะครับ หรือว่า สนามแข่งที่มีเยลลี่หมีน้ำแข็งเยอะๆเนี่ยสมบัติหมีน้ำแข็งเนี่ยถือว่าดีนะครับหมีน้ำแข็งหิมะนะครับ เมล็ดพืชสดดีดีอันนี้คือดีหมดนะครับอย่างโล่ศักดิ์สิทธิ์ก็ดีเอาไว้กันชนก็ได้นะครับเออมันโอเคเลยนะสำหรับแบบคนไม่มีเครื่องยนต์นะครับถึงจะไม่ได้ระยะนะครับแต่ก็มีโล่ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้กันชนก็ได้ต้องสามครั้งแถมมีแม่เหล็กให้ด้วยนะครับอ่ะและส่วนส่วนอ่าถามว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยสมบัติที่ควรมีใช่ไหมในมุมผมนะคือมันไม่ต้องไปซีเรียสว่าเราต้องรีบปั้นสมบัติใหม่ให้มันตันเนี่ยเราสมบัติเนื้อเรื่องที่เขาแจกเนี่ยเล่นๆไปก่อนก็ได้ถึงแต้มมันจะห่วยนะยอมรับว่ามันอาจจะไม่ดีมากแต่ก็ยังใช้ได้ดีกว่าไม่มีสมบัติเลยนะครับก็ควรที่จะมีเลยนะครับผมแนะนำว่าลายแทงเนี่ยมีติด ไอ ดี ไว้ก็ยังดีไข่เนี่ยควรมีเผื่อเผื่อบางด่านนะครับไข่รองเท้าเนี่ยควรมีไว้นะครับรองเท้า lollipop เนี่ยนะครับอัพสักเจ็ดนะครับไข่ก็อัพให้ได้สักเจ็ดเอาไว้ใช้พวกคุกกี้ challenge อะไรพวกนี้อย่างเครื่องยนต์ถ้ามีสักเวลเจ็ดก็ดีแต่ผมเจอได้แค่เวลสามแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหากันที่หลังนะครับแล้วก็จะเป็นหีบไดนาไมต์เนี่ยจะเป็นอยู่เหมือนกันนะครับส่วนสมบัติอื่นๆก็อย่างตุ๊กตาหมีนะครับก็ควรมีนะครับเผื่อไปเจอด่านที่มีเยลลี่หมีเยอะๆนะครับก็ต้องใช้เป็นสมบัติเฉพาะไปนะครับและอีกอันหนึ่งเลยนะครับที่ควรมีนะครับ อ่าควรมีนะครับแต่ผมยังไม่มีนะครับก็คือ หายไปไหนแล้ว อันนี้ย้ำเลยนะว่าควรมีนะครับแต่ก็จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีมันก็จะดีนะครับจะเป็นเข็มทิศสงสวรรค์นะครับเพราะว่าคุกกี้ใหม่ๆเนี่ยนะครับจะไม่ดูดเยลลี่หมีบินนะครับถ้าเรามีเข็มทิศสงสวรรค์เนี่ยมันจะดูดเยลลี่หมีบินนะครับทำให้แบบเราเก็บเยลลี่ได้ง่ายมากขึ้นนะเออเวลาหมีบินเนี่ยเคยสังเกตเวลาผมเล่นไหมเวลาใครมาดู stream สดเนี่ยผมจะพูดประจำนะแบบ skill ไม่ดูดหมีบินนะครับแต่สมบัติเนี่ยช่วยทำให้ดูดหมีบินนะครับมีติดตัวไว้ถือว่าดีนะครับก็ขอย้ำเลยนะครับว่าอันนี้จะเป็นสมบัติที่ควรมีแต่ถามว่าต้องรีบปั้น max ไหมสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ต้องรีบปั้น max ไปเน้นคุกกี้กับสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะเอออันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในมุมของผู้เล่นพอมีของบ้างเดี๋ยวขอว่าไปอีก ไอ ดี หนึ่งนะสักครู่นะอ่ะโอเคนะครับอันนี้เรามาอยู่กันที่ ไอ ดี หลักผมนะครับก็อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่มีงบนะครับในการปั้นสมบัติแล้วว่าเอ้ยมีเพชรเหลือคือเราแบบมีคุกกี้แล้วมีคุกกี้เล่นแล้วนะครับแต่สมบัติเราจะเอายังไงดีนะครับซึ่ง มันจะเป็นคือณตอนนี้นะณตอนเนี้ยคือสมบัติที่มันดีเนี่ยเออมันดีที่ดีๆจริงๆเนี่ยนะครับคือมันยอมผมยอมรับว่ามันดีอะแต่มันแพงไงเออแต่มันดีจริงนะครับก็จะเป็นเนี่ยแหละนะครับหยดเพลิงบริสุทธิ์ก็คือจะเป็นสมบัติ Legendary ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยคือมันดีนะครับยอมรับว่ามันดีแต่ผมปั้นไว้แค่เวลเจ็ดพอเพราะเอาไว้ทำแค่คุกกี้ challenge ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าเพราะอะไรนะครับก็ไปดูคลิปกันได้นะครับสำหรับ หยดเพลิงนะที่ผมปั้นไปแค่เวลเจ็ดนะครับคือผมยอมรับว่าสมบัติอันเนี้ยมันดีจริงๆนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีนะครับก็เอาสมบัติเก่าๆมาเล่นก่อนก็ได้นะครับอย่างผมนะครับผมขึ้น Legend ได้แล้วแต่ผมตกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละขึ้นขึ้นตกตกนะครับผมจะอยู่ประมาณเนี้ยก็จะอยู่ rank ประมาณ Challenger หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับขอเปิดหีบทองแป๊บนึงนะ อ่ะนี่นะครับเปิดหีบทองไปเดี๋ยวคุกกี้ก็ตันและ ไอ ดี ผมใกล้ตันหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคเปิดประจำประจำนะครับอ่ะโอเคนะครับเนี่ยอย่างแบบอย่างผมนะอันนี้จะเป็นในมุมผมก็คือแบบผมจะเอาแบบอย่างด่านหนึ่งเนี่ยผมจะเอาเป็นเซตผสมเก่าๆอ่ะอย่างแบบสมบัติเก่าๆอ่ะอย่าง patch ก่อนนะที่เขาเล่นแต้มดีเนี่ยผมจะเอามาใช้นะครับจะเอามาใช้นี่เลยจะเอามาใช้จะเอามาใช้ประมาณนี้เลยนะครับถ้าถามในมุมผมนะว่าผู้เล่นที่พอมีของเนี่ยจะปั้นสมบัติอะไรดีนะคือ ผมแนะนำว่าให้เอาเพชรอะดองไว้ก่อนนะครับ คือเดี๋ยวเนี้ยนะครับคือ ผมไม่รู้นะตั้งแต่ที่ผมสังเกตอะคือสมบัติใหม่มาเนี่ยจะมาแทนสมบัติบางชิ้นเนี่ยออกไปชิ้นหนึ่งนะครับสมบัติใหม่เนี่ยจะมาและจะติดจะติดในสนามแข่งเนี่ยตลอดนะครับสมบัติใหม่ๆเนี่ยต้องได้ติดตลอดนะตอนนี้นะในมุมผมผมคิดว่าถ้าใครที่พอมีของสามารถปั้นได้ประมาณสักสามหมื่นเพชรสี่หมื่นเพชรเนี่ย เอ่อปั้นสมบัติใหม่ให้ max ไปเลยนะครับคือมันได้ใช้อ่ะแล้วคือบางบางสมบัติเนี่ยมันเป็นสมบัติใหม่ใช่ป่ะมันก็ยังแบบเออถึงแบบเราจะไม่มีเพชรไปปั้นสมบัติใหม่ที่มันมาอีกแพ็คหนึ่งแต่เรายังสามารถเอาสมบัติใหม่ที่เราปั้นผมจะพูดยังไงดีอ่ะสมมติว่าปอมปอมเชียร์เนี่ยมา patch ที่แล้วใช่ไหมอ่าผมปั้นปอมปอมเชียร์ไว้ patch ที่แล้ว max ก็เลยนะครับแล้วแบบสมบัติเนี่ยคุกกี้ legendary เนี่ยมาใช่ป่ะมันมาแทนสมบัติอันไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่ปอมปอมเชียร์ยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าในมุมคนที่มีของนะครับหรือคนที่มีแบบ ของที่จะปั้นสมบัติตันเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปั้นสมบัติทำแต้มใหม่ๆไว้สัก สองสาม ชิ้นนะครับปั้นไว้สัก สองสาม ชิ้นแน่นอนนะครับส่วนสมบัติเก่าๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีกันแล้วนะพวกเครื่องยนต์เนี่ยควรที่จะ max ไว้นะครับเครื่องยนต์ควรที่จะ max นะครับนะเครื่องยนต์ควรที่จะมีติด ไอ ดี max ไว้นะครับเพราะว่ามันได้ใช้แน่นอนลายแทงนะครับควรที่จะมีติดไปแล้ว max ไว้ก็ดีไม่ max ก็ไม่เป็นไรลายแทงนะครับส่วนสมบัติหมีโซออนมันจะเป็นสมบัติย่อยละ มีก็ได้มีไม่ได้แต่ในมุมผมนะครับที่ผมสังเกตก็คือสมบัติใหม่นะครับดีตลอดนะครับเผลอๆมันยังใช้ได้อีกนะครับใน patch หน้าๆด้วยนะครับก็ถ้าถามผมนะครับว่าผู้เล่นพอมีของควรปั้นสมบัติอันไหนใช่ไหมผมแนะนำว่าให้ปั้นสมบัติใหม่ๆไว้นะครับแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะเราปั้นสมบัติสมมติว่าเราปั้นสมบัติใหม่ patch เนี่ย max แล้วแล้ว patch หน้าเราไม่มีของปั้นไม่ต้องเป็นไรเราเอาสมบัติใหม่ patch ที่แล้วใช้ไปก่อนนะครับ patch ที่เราปั้น max ไว้ใช้ก่อนประมาณนี้เนาะก็น่าจะ เป็นประโยชน์นะครับหรืออาจจะไม่เป็นประโยชน์นะแต่ผมว่ามันดีละนะครับแนวทางเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับถ้าใครมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม